เสร็จสิ้นการซ้อมรบยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ทั้งสามเหล่าทัพของรัสเซีย จัดเต็มยิงขีปนาวุธก้าวล้ำอีกขั้น เข้าสู่ยุคไฮเปอร์โซนิก หลังรัสเซียขนขีปนาวุธเร็วเหนือเสียง เซอร์คอนและคินซัน ออกมายิงโชว์การซ้อมรบครั้งใหญ่ ภาคอาวุธนิวเคลียร์ พร้อมทั้งขีปนาวุธอิสคันเดอร์ และระดมยิงโชว์แสนยานุภาพกองทัพรัสเซีย ที่พยายามแสดงให้ชาวโลกได้เห็นวิวัฒนาการของขีปนาวุธก้าวสู่ยุคเร็วเหนือเสียง ที่ผู้นำรัสเซียออกมายืนยันว่า
Выполнение договоренностей по внесению изменений в Конституцию,
รัสเซียคือชาติที่มีความก้าวล้ำใน ขีปนาวุธชนิดนี้
особому статусу Донбасса.
แสนยานุภาพของกองทัพรัสเซียที่ขนออกมาโชว์ในยุทธศาสตร์นิวเคลียร์มีอะไรบ้าง ขณะที่สถานการณ์ล่าสุดระหว่างรัสเซียและยูเครนเป็นเช่นไร วันนี้เรามาติดตามกันครับกองเรือทะเลดำ กองเรือเหนือ กองทัพฝ่ายใต้ และกองกำลังขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ของกองทัพรัสเซีย ขนอาวุธยุทโธปกรณ์ออกมาปฏิบัติการซ้อมรบทางยุทธศาสตร์ภาคอาวุธนิวเคลียร์ แบ่งเป็นการยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ อิสคันเดอร์ จากสนามฝึกในภูมิภาค อัสตาฮัน ทางตอนใต้ของรัสเซียนอกจากนี้ยังมีการยิงขีปนาวุธข้ามทวีปยาส จากศูนย์อวกาศทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ เพื่อโจมตีเป้าหมายบนคาบสมุทรคัมซัตกาขณะที่ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกความเร็วเหนือเสียง กองทัพรัสเซียจัดเครื่องบินขับไล่มิก สามสิบเอ็ด เค ติดขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกคินซัน ซึ่งมีความเร็วเหนือเสียง สิบ เท่า ปล่อยขีปนาวุธจากอากาศสู่พื้น โชว์อาวุธสุดล้ำของกองทัพรัสเซีย ไปตกในพื้นที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซีย และขีปนาวุธเข้าเป้าหมายอย่างชัดเจนนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังนำเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเซอร์คอน จากเรือดำน้ำในทะเลเบเรนต์โจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างไกล ออกไปหลายพันกิโลเมตร ในคาบสมุทรคัมซัตกา ทางตะวันออกไกล ซึ่งรัสเซียภูมิใจนำเสนอและอ้างว่านี่คือขีปนาวุธที่พัฒนาเร็วที่สุดในโลกในเวลานี้ ขณะที่เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ ตูโปเลฟ เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ได้ยิงขีปนาวุธร่อนหลายลูกเพื่อแสดงแสนยานุภาพ ทุกปฏิบัติการซ้อมรบภาคนิวเคลียร์ในวันสุดท้ายอยู่ในสายตาของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียติดตามการซ้อมรบและการทดสอบขีปนาวุธของกองกำลังขีปนาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ควงคู่ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูกาเซนโกแห่งเบลารุสร่วมชมการทดสอบจากห้องควบคุมของกระทรวงกลาโหมซึ่งทำเนียบเครมลินนำภาพทั้งหมดออกมาเผยแพร่เพื่อต้องการสื่อให้ชาติสมาชิกนาโตยูเครนรวมไปถึงสหรัฐและพันธมิตรได้เป็นที่ประจักษ์ อย่างไรก็ตามดิมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินระบุว่า ผู้นำรัสเซียเป็นผู้ออกคำสั่งให้เริ่มการทดสอบขีปนาวุธและเป็นการฝึกซ้อมที่มีความเกี่ยวข้องกับรหัสการยิงนิวเคลียร์ นอกจากนี้ในการฝึกซ้อมยังประกอบไปด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดตู เก้าสิบห้า และเรือดำน้ำทั้งระบุว่าเป็นการฝึกซ้อมตามปกติ ไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณว่ามีความขัดแย้งที่รุนแรง ขณะที่ลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐออกมาระบุว่าการทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียสร้างความกังวลในหมู่ผู้นำทั่วโลกเนื่องจากในเวลานี้รัสเซียกำลังมีทหารจำนวนมากอยู่ในพื้นที่รอบยูเครน ทั้งนี้การซ้อมรบของรัสเซียในครั้งนี้ยังเป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ของรัสเซียในช่วงสี่เดือน ซึ่งเสนาธิการทหารของกองทัพรัสเซียกล่าวกับประธานาธิบดีปูตินว่าจุดประสงค์หลักของการฝึกครั้งนี้คือการพุ่งเป้าไปที่การรับประกันความพ่ายแพ้ของศัตรู ซึ่งเป็นคำกล่าวที่คาดว่าส่งถึงกลุ่มนาโต้ให้รับประกันความมั่นคงของกองทัพรัสเซียอย่างจริงจังและไม่ตอบรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกกลุ่ม ทางนี้ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดแสดงให้เห็นว่ารัสเซียเสริมทัพทั่วชายแดนติดกับยูเครน โดยมีทั้งเต็นท์ทหารรถทหารเฮลิคอปเตอร์จู่โจมเครื่องบินรบหรือแม้แต่การตั้งโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งบริเวณชายแดนด้านติดกับยูเครนรวมไปถึงในเบลารุสและแหลมไครเมีย ซึ่งการตั้งฐานทัพเหล่านี้ของรัสเซียอยู่ในวาลุยคีริมชายแดนรัสเซียห่างจากชายแดนด้านตะวันออกของยูเครนราว ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งเฮลิคอปเตอร์จู่โจมใช้เวลาบินไม่ถึงครึ่งชั่วโมงสามารถเข้าไปถึงเป้าหมายชายแดนยูเครนได้ อย่างไรก็ตามเวลานี้เป็นสงครามข่าวสารระหว่างหน่วยข่าวกรองสหรัฐหรือ ซี ไอ เอ หาเบาะแสแผนการของรัสเซียเพื่อถอดรหัสเป้าหมายแท้จริงของยุทธวิธีทั้งหมดที่กำลังเตรียมปฏิบัติการกับยูเครนนำมาสู่การออกมาอ้างแผนรัสเซียเตรียมบุกยูเครนทั้งจากปากผู้นำสหรัฐและอังกฤษ ขณะเดียวกันเมื่อแผนการของรัสเซียถูกล่วงรู้การข่าวผิดพลาดคณะกรรมการความมั่นคงแห่งรัฐหรือ เค จี บี ของรัสเซียก็ต้องมีปฏิบัติการข่าวสารทำลายความน่าเชื่อถือของข่าวกรองสหรัฐและชาติตะวันตกไม่ปฏิบัติหาเหตุเบี่ยงเบนบิดเบือนข่าว ดังนั้นสงครามที่เริ่มขึ้นแล้วในเวลานี้คือการปฏิบัติการด้านข่าวสารของสองหน่วยงานทั้ง ซี ไอ เอ ของสหรัฐและ เค จี บี ของรัสเซีย ปฏิบัติการต่อต้านข่าวกรองซึ่งกันและกันอย่างหนักในเวลานี้ อีกด้านความพร้อมของสหรัฐและชาตินาโต เวลานี้กำลังมีการฝึกซ้อมกองกำลังปฏิบัติการพิเศษให้กับอิตาลีโดยหน่วยรบพิเศษของสหรัฐเพื่อให้เกิดความชำนาญในการปฏิบัติการต่อสู้ในสมรภูมิหิมะเพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญและยุทธวิธีรบให้แก่เหล่ากำลังพลนาโตให้พร้อมเมื่อต้องเข้าปฏิบัติภารกิจจริง นอกจากนี้ทั้งสหรัฐและอังกฤษต่างพุ่งเป้าส่งกำลังเข้าไปตรึงตามแนวชายแดนประเทศโปแลนด์ ลิทัวเนีย เอสโตเนีย และลัตเวีย ซึ่งล้วนเป็นชาตินาโตเพื่อป้องปรามกองทัพรัสเซียและเบลารุส อย่าเลยเถิดล่วงล้ำชาติสมาชิกนาโตแม้เวลานี้นาโตยังไม่สามารถส่งกำลังเข้ายูเครนได้ ทำให้ล่าสุดผู้นำรัสเซียและเบลารุสตัดสินใจขยายการซ้อมรบออกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้อำนาจทหารรัสเซียกว่า สามหมื่น นายยังสามารถคงสภาพอยู่ในเบลารุสได้ไม่ผิดข้อตกลงมินซึ่งผู้นำเบลารุสออกมาระบุอีกครั้งว่า กองทัพรัสเซียจะถอนกำลังกลับสู่ฐานทัพก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นอย่างเป็นรูปธรรมและเป็นไปตามการตัดสินใจของเรา ด้านนายวิกเตอร์กูเลวิสเสนาธิการทหารบกของเบลารุสระบุว่าการตรึงกำลังทหารและยุทโธปกรณ์ต่างๆในภูมิภาคยุโรปตะวันออกรวมไปถึงพื้นที่ใกล้กับเบลารุสถือเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเขาเชื่อว่าเบลารุสมีสิทธิ์ที่จะสั่งให้กองกำลังของสหรัฐและนาโตถอนกำลังออกจากพื้นที่ใกล้กับชายแดนของประเทศ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดสำหรับความตึงเครียดในยุโรปตะวันออกและการออกมาแสดงแสนยานุภาพกำลังรบของกองทัพรัสเซียทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศ โดยเฉพาะกองกำลังยุทธศาสตร์ขีปนาวุธที่จัดหนักโชว์อาวุธล้ำสมัยหวังข่มขวัญคู่ต่อสู้ที่นวัตกรรมด้านไฮเปอร์โซนิกยังอยู่ระหว่างการวิจัยและทดลองยังไม่สามารถนำเข้าประจำการในกองทัพได้เหมือนกับกองทัพรัสเซียในปัจจุบัน